ประตูที่ไม่มีตัวกันกระแทกเวลาลมพัดแรงๆหรือเปิดแรงๆหรือว่ามีเด็กมาเล่นที่ประตูเปิดแรงๆกระแทกข้างฝาเนี่ยก็จะมีเสียงดัง หากทำบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้บานพับประตูคลอนหลวมได้นะครับโดยเฉพาะประตูห้องน้ำเนี่ย ในคลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดีย diy ทำตัวกันกระแทกประตูระบบสปริงลมนะครับมาฝากกันเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผม อุปกรณ์ที่จะเอามาทำหลักๆก็จะเป็นตัวนี้ครับผม สลิ้งเข็มฉีดยา อันนี้ผมซื้อเอามาจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ ก็มีอยู่หลายอันเลยนะครับ ผมจะเอาขนาดอันนี้ก็แล้วกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเอาตัว ดันสลิงเนี่ยออก แล้วก็จะมาตัดตรงปลายที่เสียบเข็มฉีดยาเนี่ยออกนะครับ ผมจะใช้เลื่อยตัดเหล็กเนี่ยตัดออก พอได้แล้วนะครับ ก็จะเอามาฝนกับกระดาษทรายเพื่อให้ปลายที่ตัดเนี่ยมันเรียบ ก็โอเคนะครับ เรียบร้อย ต่อไปผมก็จะเอาเศษ ฝาขวดพลาสติกกับฝากระป๋องเหลือทิ้งนะครับ เราจะใช้ฝาเล็กกับฝาใหญ่นะครับ อย่างละอัน ทางด้านฝาใหญ่เนี่ยผมก็จะเอาหลอดสลิงนะครับ มาต่อกับฝาด้านในตรงกลาง ส่วนฝาเล็กก็จะเอาตัวดันสลิงครับมา ต่อด้านในเหมือนกัน ผมจะใช้กาวแท่งนะครับ เอามาต่อกัน ส่วนใครมีกาวอย่างอื่นก็สามารถเอามาต่อได้นะครับ เช่นกาวอีพ็อกซี่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับ พอต่อแล้วเนี่ยต้องติดแน่นไม่โยกโครงไปโครงมานะครับ เมื่อต่อแล้วก็จะรอให้กาวเนี่ยมันแข็งตัว ก็เรียบร้อยครับผม แข็งติดแน่นแล้ว ต่อไปก็จะเอาตัวดันสลิงนะครับ ใส่เข้าไปในหลอดสลิงเหมือนเดิม มันก็จะเป็นสปริงลมแบบนี้นะครับผม ต่อไปผมก็จะเอากาวสองหน้าเนี่ยมาติดที่ฝากระป๋องอันใหญ่นี้เพื่อจะได้นำไปติดข้างฝาผนัง ผมจะติดคู่นะครับ เพื่อมีพื้นที่ในการยึดเกาะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับผมเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปติดที่ข้างฝาจุดที่เราต้องการจะ ติดกันเลย แน่นแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดประตูดู นี่นะครับ ตอนนี้บานประตูมันก็ไม่ มากระแทกข้างฝาผนังแล้วนะครับ มันก็จะมากระทบที่ตัวกันกระแทกสปริงลมที่เรา DIY ขึ้นมาแทน สำหรับฝาขวดเล็กเนี่ยเราอาจจะเอาตัวรองของนุ่มๆมาติดก็ได้นะครับ เพื่อให้ เสียงเนี่ยมันเบาลงกว่านี้สักหน่อยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ แล้วก็ชอบงาน DIY แบบนี้ก็ลองไปทำใช้งานหรือว่านำไปเป็นแนวทางในการทำ ต่อไปกันได้นะครับผม ในคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ